กราบสวัสดีค่ะ คุณแม่สังวาลย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่สังวาลย์เนาะค่ะ คุณแม่สังวานนี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณแม่นี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่า ฝันว่าอันพ่อใหญ่คิกนี่ฝันเห็นงูเหลี่ยมนั่นซ้ำแขงตัดครึ่งกันเพิ่นเอาครึ่งหนึ่งเจ้าของเอาครึ่งหัวบ้านเพิ่นสิเพิ่นสิมาเซาะเซาะเซาะแบบคือเกล็ดปลานะ
ค่ะ
บ้านนี้คือจังอีจอนเพิ่นว่าไปแม่แม่ใหญ่แวงไปไปแกงเพิ่นว่าไอ้บ่ไปแกงเด้อขี้เดียดตัว ก็ฮู้เมื่อขึ้น
ได้
แกงงูเหลือม
เออเพิ่นว่าให้เฮาไปแกงเฮาก็เลยว่าไอ้บ่ไปแกงเด้อขี้เดียดตัวเพิ่นว่าแนวนี้
ตัด ตัดครึ่ง
ตัดครึ่ง ตัดครึ่งกันเพิ่นเอาครึ่งหางครึ่งต่อครึ่งนะคนละครึ่ง
ค่ะ
เฮาเฮาเอาครึ่งไปทางหัวเพิ่นเอาครึ่งไปทางหางเพิ่นก็เซาะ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 เกล็ดกดว่า คือกันกับเกล็ดปลานี่ มันก็ขาวโอกโลกเพิ่นก็ว่าไปแม่ไปแกงเพิ่นว่าไปแม่ยายแวงหัวบ่ไปแกงเด้อขี้เดียดเฮาก็เลยว่าเท่านี้มันฮู้เมื่อขึ้นเท่านี้ละสั้นๆหนึงบ่ยาว
ในความฝันนั่น
หือ
ก็สิได้เอาคิดว่าสิกินบ่จังไดเอานะ
เขาเอาให้
เขาเอาให้
เออ เขาตัดให้เจ้าของ
เอาให้ก็เอา
ก็เอา
อืม
คนละครึ่งพอยังคิดกันเพิ่นก็เซาะกดว่าบ่แม่นในเขียงเด้มันเป็นตอตอใหญ่ๆซ้ำเพิ่นก็นั่งเซาะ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 เพิ่นเอามีดมาเซาะเซาะคือเกล็ดปลานะคือเกล็ดปลาคอ
อืม
เซาะเซาะขาวจนพูนเฮ้ยแม่ไม่ใช่แวงไปแกล้งเหรออย่ามาให้ไปแกล้งเด้อขี้เดียดตัวเพิ่นว่าตัวสิหูเมื่อขึ้นมาสิหาโคทองมันบ่คืน
อืม อืม มาขึ้นมายังอยากหาก
ค่ะ
เออ
อยู่
เออ โคทอง
เพราะว่าเอาเกล็ดออกแล้วเป็นตาขี้เดียดบัดนี้
เออ มันขาวจนพูนไดแต่ว่าเฮาบ่กินงูบัดก็เฮาสิหัก
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
ขาวคือ
โอ้ยงูเหลี่ยมนั่นทั้งใหญ่มันก็ก็บ่ให้ใหญ่ก็บ่ใหญ่แฮะแต่ว่าใหญ่กว่าแข้งเฮาอยู่ใหญ่กว่าแข้งอยู่แข้งมันยังน้อย ตัดครึ่งเพิ่นก็เอาครึ่งครึ่งต่อครึ่งว่าง่ายมันก็ใหญ่
ค่ะ
อืมงูนี่ครึ่งตัวครึ่ง
ยาวเติบเนาะ ครึ่งต่อครึ่ง
ไปจั่งใด
สองคน
หึ
มาจั่งใดจั่งไปพ้อเพิ่น อันนั้น ขัวเกล็ดงูอยู่
ก็บ่มันอยู่แถวนี่จักมันอยู่แถวใดดอกคือจังอยู่ทุ่งนานี่
จั่งได้มีโตเนาะ
คือจังมันอยู่เทิงนาเออมันอยู่แถวทุ่งนาแล้วว่ามันอยู่แถวนาหมู่เฮามันนี่แม่ยิ่งกะหากบ่เห็นเขาฮู้แต่เขาว่า คือจังเสียงอีจอนไปแม่มันยายแวงไปแกล้งเลยไอ้บ่ไปแกล้งเด้อเครียดตกเลยว่า
แต่ว่าบ่เห็นตัวเห็นตนเสียงผู้หญิงนั่น
หืมได้ยินแต่เสียงว่าเขาไปแกล้งเขาว่าไปไปแม่ไม่ยายแวงไปแกล้งเขาว่าหัวบ่ไปแกล้งเด้อเครียดตกเลยว่า
อืม
ค่ะ
เว้าแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้เอาให้นี่
บ่เห็นคนเอาให้ฮู้แต่ว่าเอาฮู้แต่ว่าคนละครึ่ง
อ๋อ
เฮาเป็นคนเห็น พอยคิกเป็นเฮาน่ะเป็นคนเห็นงู
ค่ะ
อืม
บ้านพอยคิกมาเอาอยู่บ่เพิ่นว่าตัดครึ่งกันเนาะครึ่งกับครึ่งตกเลยว่า
ค่ะ
อืม
คุณแม่ไปเห็นอยู่ไสงูน่ะ
ว่ามันอยู่แถวหน้าของเฮา
เพิ่น เพิ่นเป็นหรือเพิ่นตายตอนเห็นน่ะ
งูนั่นว่ะ
แม่นค่ะ
งูมันก็เป็นแล้วเนาะมาตัดครึ่งกัน
โอ
อืม
ค่ะ
้
อืมมันก็แล่นขากันแล้วมาตัดครึ่งกันเลยเพิ่นเอาครึ่งหางเฮาเอาครึ่งหัว
ฆ่าแบบตัดครึ่งเลย พ่อใหญ่ที่เพิ่นฆ่างูนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่
งานนั่นเด้เฮือนเพิ่นพ่อใหญ่อึ่ง
อ๋อ
พ่อใหญ่คิกข้างข้างเฮือนแม่อีกุลนั่น
ค่ะ
เซาะเซาะเซาะเพิ่นก็เอาแล้วเพิ่นก็ตัดตัดก็เซาะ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 เกล็ดออก
ก่อน ตอนคุณแม่ไปพ้องูนี่ เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งบ่คะ
บ่ได้เอิ้นมาเบิ่งแล้ว
เพิ่นก็มาคือกัน
เออ มาเห็นงูจักมันมาแต่ไสงูน่ะฮู้แต่ว่ามาตัดครึ่งกันเพิ่นเอาเอาให้เฮาเป็นคนเห็น แต่ว่ามันแล่นมานั่นล่ะว่างูนั่น
ค่ะ
ค่ะ
บานจับได้เพิ่นก็ตัดครึ่งเลยว่าเอาคนละครึ่งเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่คิกเอาก็เอาติล่ะ
บัดนี้ได้ถือมาบ่คุณแม่ หัวงูน่ะ
เฮานั่นบ่
ครึ่งหัวนั่น
มันแบบว่ามันก็หลงๆลืมๆเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่ได้เห็นตัวแท้ดอกล่ะว่า มันเป็นหูแต่ว่าคนละครึ่งเขาเซาะเซาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่คิกนี่เห็นอยู่นำพ่อใหญ่คิกอันตัวครึ่งนั่นตัวของเฮานี่ไปไสบุนี่อันเขาว่าให้ไปแกง
ค่ะ
ได้ได้ได้เครื่องหัวน่ะ
เออ ได้ครึ่งหัวไปแม่ไปเคอะแกงกดว่า
แต่ว่าความเว้าความจากันนั่นว่า
อืมความจากัน
ให้ ให้
ให้เฮาน่ะไปแกง
ให้ ให้ป้านั่นเอาเครื่องหัว
เออเฮาครึ่งหัวเพิ่นเอาครึ่งหาง
เพิ่นเอาเครื่องหาง ค่ะ
เพิ่นก็มาเซาะเซาะเซาะเกล็ดออกขาวจุนพูนไปแม่แม่ยายแวงไปแกงเอออย่ามาบอกให้ไปแกงเรื่องขี้เดียดโตคือแล้วว่าบ่กินงู
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หูเมื่อเท่านี้ล่ะ
ปกติ ปกติคุณแม่เคยฝันเห็นงูบ่
แต่กี้ก็พันเห็นอยู่แล้วตั้งแต่กี้คู่มื้อบ่พันเห็นงูดอก
มักสิเป็นตัวใดคุณแม่
เฮาเฮาแปลว่าหกสี่ผู้ชายมันก็เป็นสี่เป็นหาหกสี่หกหางูมันเป็นหกไหน
อืม
งูเป็นหก
ค่ะ
โอ้
หกสี่หกห้าเนาะ
ผู้ชายมันสิเป็นหกสี่ผู้ชายเป็นสี่เป็นหาก็ว่าได้นะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าอะไรท่อนหัวเนาะก็เป็นหาได้
คันมันขึ้น เออ มันสิเป็นเลขสสามตัวบ่จัก มันสิเป็นหาหาหกกับกับบ่จักเฮาคิดว่า
ก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ ห้าห้าหกเนาะ
ขนาดสิเป็นเลข มันสิเป็นสี่ขนาดสิเป็นหกหาสี่ก็ว่าได้
ค่ะ
หกห้าสี่
ความของเฮาเออเฮาแปลว่าจังซี่ได
ค่ะค่ะ
ความความว่า
หก
ค่ะ
หกกับ
ผู้ชายมันเป็นมันก็เป็นสี่เนาะ
ค่ะ
หัวมันก็เป็นหา
ค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
เอ
ปินขึ้นปินลง
อสิเป็นสี่เป็นเก้านั่นล่ะความคิดว่า
ค่ะ หรือว่าเก้าห้าสี่ก็ได้เนาะ
เออเฮาคือว่าจังซี่ล่ะเดียว
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใดล่ะคือมันใจกูหูเมือกมามาก็แปลผู้เดียวในใจว่า
อืม
ผู้ชายเป็นสี่งูมันก็สิเป็นหาแล้วก็หัวสิว่าหาหาสี่ก็ว่าได้สิเป็นหาหกห้าหกสี่เฮาคิดว่าจังซี่ได้เดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ความหมายว่า เป็นจังซี่ล่ะว่า
ค่ะ
มันสิเป็นเลขสามโตคือว่า
ค่ะห้าหกสี่เนาะเพราะว่า
อืม
ได้ทอนหัวแล้วก็
อืมได้ทอนหัวมาให้เฮา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าไปแม่ไปแกล้งแม่ยายแวงว่าอ้ายบ่ไปแกล้งเด้อขี้เดียดเอาให้หยังซั่นน่ะเอาไปไว้ซื่อๆนี่ล่ะผู้ใดอยากก็กินติว่าความหวานนะ
แต่ว่านั่นน่ะได้เอาอยู่
ค่ะ
เออ
แม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาซะติหมู่โตเฮาบ่อยากได้เด้อว่าขี้เดียดได้ยินแต่เสียงอีจอนว่าไปแม่แม่ยายแวงไปแกล้งงูว่าอ้ายอย่ามาว่าให้ไปแกล้งงูบ่เคยเห็นได้แกล้งงูเด้อมีแต่เขาต้มแล้วตก
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันเป็นแกงเนาะ
เออ เออ เขาว่าไปแกงเฮาโว้ยบ่เคยแกงงูจักเทื่อแล้วมีแต่ต้มเท่านั้นล่ะว่ะ
แต่ว่า แต่ว่าสองตัวนี่คุณแม่มาคือหกสี่หกห้าเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เออเออ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่ง
เฮาเฮาว่า คิดว่าสิคิดว่าคันแม่นมันสามโตกะห้าห้าสี่หกคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายมันเป็นสี่เนาะหัวก็เป็นห้าห้าสี่หกเออกลับหน้ากลับหลังเออ
ห้าสี่หกหรือหกห้าสี่ก็เอาไปหมุนเล่นเนาะ
เ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นเก้าก็ว่าได้เนาะเก้า
ค่ะ
ค่ะ
สี่ ห้าหกห้าเก้าสี่ไปสั่น
ตัด
ค่ะ
ก็
เลนเนาะค่ะเนาะ
ตัดเล่นหมุนเล่นเอาในนี้ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออก็มันปานนั้นล่ะ
ค่ะ
อืมบักเทือ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่สังวานมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มี มีแถวนี้
ค่ะ ถ้ามีสำนี
มีมึกนี่ละพันเทื่อเดียวนั่นล่ะบ่
ค่ะ
ค่ะ
พันจักเทื่อพันก็จำบ่ได้พันแต่กินยานอนหลับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะ
จ้าไปให้โชคให้มานำกันเด้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
อสาธุเฒ่า
มาสรุปตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ ตัวเลขของเมสังวานหกสี่หกห้าห้าห้าหกห้าห้าสี่หกห้าสี่เก้าห้าสี่ค่ะ เมสังวานเพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ งูใหญ่ค่ะ ฝันเห็นงูใหญ่เพิ่นได้ตัดปั่นกันค่ะ เมสังวานเอาทั้งหัวเนาะค่ะ ตัดงูปั่นกันค่ะ เพิ่นกระแปลเป็นหกสี่หกห้าค่ะ เพิ่นฝันเห็นงูเป็นหกเนาะค่ะ เพิ่นเอาหกสี่หกห้าเพิ่นได้ทั้งหัวค่ะห้าห้าหกห้าห้าสี่ค่ะหกห้าสี่เก้าห้าสี่ค่ะ เลขของคุณเมสังวานค่ะ วันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าตัวเลขเด็ดๆดีๆป้าบนกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆหมานๆลำๆรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของ เมสังวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ